สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์ของคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวดหรือปีหนูประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ คนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวดนะคะ ไพ่ตำแหน่งเจ้าชะตาปรากฏไพ่อัศวินไม้ หนึ่งเหรียญ หกถ้วย ไพ่ The Tower นะคะ ไพ่แห่งความยุติธรรม มหาดเล็กถ้วย ห้าดาบ ราชาเหรียญ เจ็ดเหรียญ แล้วก็หกไม้นะคะ อัศวินไม้นะเป็นไพ่เจ้าชะตานะคะ คนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวดนะคะ ก็เป็นคนที่มีเรื่องของความมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ เป็นคนที่เก่งเกี่ยวกับเรื่องของงานนะ รวมถึงธุรกิจการงานก็จะมีโอกาสนะคะ ที่จะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ หรือมีเรื่องของคนมาจากทางไกลนะคะ หรือมีคนมาเยือนในช่วงเดือนมีนาคมนี้ด้วย ซึ่งจะเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องของงานหรือธุรกิจที่เขาทำไพ่ตำแหน่งที่สองนะคะ คือหนึ่งเหรียญ ซึ่งเป็นไพ่ที่เข้ามากระทบนะ ในตำแหน่งไพ่เจ้าชะตานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ ซึ่งจะเกิดขึ้นกับเขา การเงินที่มาจากงานที่เขาทำเนี่ยนะคะ สร้างในเรื่องของข่าวดีให้กับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวดนะ ส่วนในตำแหน่งที่สามนะคะ สิ่งที่คาดคิดไว้แหละนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้น การได้พบเจอเพื่อนเก่านะคะ หรือได้พบเจอผู้ใหญ่เก่าๆแหละนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นหรือเข้ามาให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงาน ก็มีโอกาสที่จะมีความก้าวหน้า หรือตัวคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวดนะคะ ก็อย่างที่บอกไปแล้วแหละนะ เขาก็มีเรื่องของการเดินทางหรือการได้พบเพื่อนเก่านะคะ หรือคนรักเก่าก็ได้นะ หรือผู้ใหญ่นะคะ หรือว่ามีโอกาสที่จะมีเรื่องของการรวมญาติกันเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งจะสร้างในเรื่องของการ งานนะ หรือความคิดนะคะ เกี่ยวกับธุรกิจการงานนะคะ หรือการแก้ไขปัญหาซึ่งอาจจะเกิดขึ้นด้วย ฉะนั้นตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่เขาคาดคิดไว้ปรากฏไพ่หกถ้วยนะคะ ก็จะมีเรื่องของข่าวดีนะคะ หรือเรื่องของคนเก่าๆกลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ก็จะเข้ามาสร้างในเรื่องของความสำ- สำเร็จนะคะ แล้วก็สร้างในเรื่องของความสุขนะคะ ให้กับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวดด้วย ในตำแหน่งที่สี่นะคะ ไพ่ The Tower นะคะ ปรากฏขึ้นคือความวุ่นวายนะคะ หรือปัญหาซึ่งเกิดขึ้นตรงจุดนี้นะ คนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวดต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ให้มากๆ และระมัดระวังเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ เมื่อไพ่ The Tower ปรากฏขึ้นก็จะมีเรื่องของการทะเลาะกับผู้ร่วมงานนะ หรือมีเรื่องของการทะเลาะกันกับญาติพี่น้องแหละนะคะ ซึ่งสร้างในเรื่องของความทุกข์ความกังวลใจนะคะ หรือสร้างในเรื่องของปัญหานะ ให้กับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวดนะคะ ค่อนข้างที่จะวุ่นวายมากๆ ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ให้มากๆด้วย ในตำแหน่งที่ห้านะคะ ไพ่แห่งความยุติธรรมนะคะจะมีผู้ใหญ่นะคะ หรือจะมีคนเข้ามาช่วยแหละนะคะ ให้ความยุติธรรมกับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวดนะ แล้วก็มีเรื่องของการพูดคุยกันนะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหาทำให้มีเรื่องของความเข้าใจกันมากขึ้น เกี่ยวกับผู้ร่วมงานหรือเกี่ยวกับเรื่องของบริวารด้วยแหละนะคะ ซึ่งทำให้มีเรื่องของโอกาสมีการปรับความเข้าใจกัน แล้วทำให้เรื่องของงานมันคืบหน้าน่ะ หรือว่ามันมีเรื่องของความราบรื่นเกิดขึ้นด้วย ในตำแหน่งที่หกนะคะไพ่มหาดเล็กถ้วยเห็นไหมคะมันเป็นช่วงเวลาที่ต้องปรับตัวนะคะให้เข้ากับสถานการณ์นะคะที่เกิดขึ้นด้วยนะคะอาจจะมีเรื่องของอ่าการได้ร่วมงานนะคะกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะหรือนะคะเป็นช่วงเวลาที่สถานการณ์ต้องมีเรื่องของการเรียนรู้หรือการปรับปรุงต้อง เพิ่มในเรื่องของความกระตือรือร้นน่ะให้มากๆกับตัวเองแหละนะคะแล้วก็สร้างในเรื่องของอ่า ข่าวดีแหละนะคะหรือสร้างในเรื่องของความขยันเยอะๆนั่นในเรื่องของงานนะคะจะทำให้คนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวดก็จะมีโอกาสนะคะที่ดีเกิดขึ้นด้วยในเรื่องของงานก็มีคนเข้ามาให้การสนับสนุนหรือธุรกิจงานนะคะหรืออาจจะมีโอกาสที่ทำธุรกิจงานที่เกี่ยวข้องกับเด็กก็ได้นะคะก็จะสร้างในเรื่องของข่าวดีนะคะให้กับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวดนะ ตำแหน่งที่เจ็ดนะคะคือตำแหน่งที่เป็นปัญหาเขาปรากฏไพ่ห้าดาบนะคะตำแหน่งนี้นะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความคิดนะคะ คือลักษณะห้าดาบคือคนที่มีทิฐิเป็นคนที่มีอีโก้สูงนะคะ ฉะนั้นเมื่ออยู่ในตำแหน่งที่เป็นปัญหาก็ต้องแก้ไขจุดนี้นะคะถึงคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวดถ้าเรามองไพ่โดยรวมของเขาแล้วการงานค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นแต่เมื่อไพ่ห้าดาบปรากฏขึ้นเป็นการเตือนว่าคุณจะมีคู่แข่งนะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของปัญหาหรือมีเรื่องของการทะเลาะกันนะคะกับเพื่อนหรือญาติพี่น้องอ่ะนะคะหรือคนร่วมงานด้วยฉะนั้นต้องลดทิฐิลงนะคะต้องลดอัตราลงลดอีโก้ลดอีโก้ลงนะแล้วก็ต้องใช้ความประนีประนอมนะคะให้มากๆด้วยนะคะเกี่ยวกับผู้ร่วมงานหรือกับญาติผู้ใหญ่ซึ่งอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวด นะคะจะทำให้ธุรกิจการงานจะได้มีโอกาสที่ดีนะคะถ้าไม่อย่างนั้นน่ะเมื่อห้าดาบปรากฏขึ้นนะคะแล้วทำอะไรตามความคิดนะหรือทำอะไรตามอารมณ์ตัวเองนะคะจะทำให้สูญเสียโอกาสที่ดีไปนะคะ ในตำแหน่งที่แปดนะคะอิทธิพลนะคะก็คือราชาเหรียญนะคะผู้ใหญ่ที่จะเข้ามาสนับสนุนนะคะหรือเข้ามาให้การช่วยเหลือก็จะเป็นคนที่มีฐานะนะเป็นคนที่เก่งนะคะหรือเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงานฉะนั้นในตำแหน่งนี้เมื่อปรากฏไพ่ราชาเหรียญคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวดนะคะก็มีโอกาสนะคะที่จะมีเรื่องของข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินการทำธุรกิจมีคนเข้ามาสนับสนุนให้มีโชคนะคะหรือให้มีเรื่องของความมั่นคงหรือความก้าวหน้าเกิดขึ้นในด้านของงานนะคะหรือธุรกิจนะคะสำหรับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวดด้วยนะ ถ้าเรามองในตำแหน่งที่สองนะคะกับตำแหน่งที่แปดเนี่ยค่ะเขาก็มีความคิดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการลงทุนอยู่แล้วนะหรือธุรกิจการงานที่เขาทำก็มีโอกาสที่มีคนเข้ามาสนับสนุนทำให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะมันเป็นช่วงเดือนที่น่าที่จะมีเรื่องของโอกาสหรือข่าวดีเกิดขึ้นนะ ในตำแหน่งที่เก้านะคะปรากฏไพ่เจ็ดเหรียญไพ่เจ็ดเหรียญนะคะเป็นลักษณะของคนที่เฉื่อยนะเกี่ยวกับเรื่องของงานคนที่ ค่ะในเรื่องของแรงบันดาลใจนะคะ หรือเป็นช่วงเดือนที่อาจจะไม่มีเรื่องของความขยันเกิดขึ้น ฉะนั้นนะคะ เมื่อเจ็ดเหรียญปรากฏขึ้นในตำแหน่งนี้จะต้องมุ่งมั่นให้เยอะๆ ต้องมีความอุตสาหะ ต้องมีความขยันขันแข็งเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ เพราะว่างานที่คุณทำน่ะนะคะ มันจะสร้างความสำเร็จให้กับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวดแน่นอนแหละนะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ อาจจะเป็นความคิดที่เกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะก็ได้ คือความคิดที่ความความคิดที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินน่ะนะคะ ซึ่งอาจจะมีความคิดที่อยากซื้อนะคะ ในเรื่องของยานพาหนะ หรือทรัพย์สินมีค่าบางอย่างนะ ซึ่งก็มีโอกาสดีนะคะ ซึ่งก็จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวด เพราะว่าไพ่บทสรุปของเขาคือหกไม้ มันคือความสำเร็จนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเรามองหกไม้คือเรื่องของงานของเขาแล้วแหละนะคะ คือให้ขยันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ขยันไปแล้วก็อดทนทำไปเรื่อยๆนะมันจะมีความมั่นคงหรือมีความสำเร็จนะคะ จะมีชื่อเสียงเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของงานที่คุณทำด้วย หรือในเดือนนี้เขามีความคิดนะคะ หรือมีความหวังนะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทำธุรกิจนะคะ หรือมีความคาดหวังในสิ่งไหนนะ เมื่อหกไม้ปรากฏขึ้นมันก็น่าที่จะมีเรื่องของความสำเร็จนะคะ หรือสิ่งที่คิดเอาไว้มันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะ สำหรับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวด ฉะนั้นนะคะ ถ้าเรามองในเรื่องของตำแหน่งไพ่อดีตของเขาแล้วนะคะ คือไพ่แห่งความยุติธรรมเกิด The Tower เห็นไหมคะ ปัญหาหรือความวุ่นวายที่เกิดขึ้นก็จะมีการพูดคุยกันหรือมีคนหรือมีผู้ใหญ่นะคะ เข้ามาทำให้มีความปรองดองหรือมีเรื่องของการแบ่งปันนะคะ ในเรื่องของผลประโยชน์ซึ่งมีความเท่าเทียมกัน มีความยุติธรรมนะคะ เกิดขึ้นในตำแหน่งนี้ด้วย ไพ่ตำแหน่งปัจจุบันของเขาคือหนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็อัศวินไม้แล้วก็ราชาเหรียญธุรกิจการงานการเงินนะคะ ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะ รวมถึงอาจจะมีคนมาจากทางไกลนะ หรือตัวเขาเองก็มีเรื่องของโอกาสนะคะ ที่จะขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงานไปต่างถิ่นต่างแดนนะคะ แล้วมันมีเรื่องของอ่า ความมั่นคงเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของงานด้วย ส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็มีผลงานนะคะ ผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาสนับสนุน ถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ หรือมีเรื่องของการหรือมีเรื่องของการเงินพิเศษนะคะ เกิดขึ้นด้วยนะ ที่มาจากงานที่เขาทำแหละนะคะ ฉะนั้นนะคะ ก็เป็นเดือนที่ดีมากๆเลยนะคะ ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้น จะต้องรู้จักปรับตัวเห็นไหมคะ แล้วก็ต้องใช้ความชำนาญเก่าๆนะ กลับมาใช้นะ หกไม้ก็จะปรากฏขึ้นคือความสำเร็จที่จะต้องใช้ระยะเวลา แต่เมื่อสำเร็จแล้วก็จะมีชื่อเสียงเกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงเกิดขึ้น มีเครดิตที่ดีเกิดขึ้นกับตัวเขาเองด้วย ในเดือนมีนาคมนี้ก็เป็นเดือนที่ดีมากๆเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ แต่จุดที่ต้องระมัดระวังก็คือไพ่ The Tower เห็นไหมคะ คือมันก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาหรือมีการทะเลาะวิวาทขึ้นนะคะ แล้วก็ห้าดาบอีกนะ ฉะนั้นห้าดาบเป็นลักษณะของคนที่มีทิฐิมีความดื้อรั้นเยอะจะต้องลดลงนะ แล้วก็ต้องปรับตัวเห็นไหมคะ มหาดเล็กถ้วยคุณต้องปรับตัวนะ หกถ้วยนะคะ คือจะต้องรู้จักปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นะคะ แล้วก็ต้องรู้จักใช้คนเก่าๆแหละนะคะ หรือใช้ความชำนาญเก่าๆแหละกลับเข้ามาทำในเรื่องของธุรกิจการงาน มันก็จะมีเรื่องของความสำเร็จนะคะ เกิดขึ้นแน่นอนนะ สำหรับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวด ส่วนในเรื่องของการเงินล่ะคะ การเงินเขาปรากฏไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ ในตำแหน่งที่สองเลยนะคะ คือการเงินนะคะมาจากงานหรือธุรกิจที่เขาทำ ตำแหน่งไพ่อิทธิพลก็ยังมีคนเข้ามาสนับสนุนอีก ฉะนั้นในเดือนนี้แหละนะคะ ก็จะมีเรื่องของโอกาสหรือมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ในตำแหน่งที่เจ็ดคือห้าดาบนะคะ มันก็มีโอกาสนะคะที่จะมีเรื่องของปัญหาการเงินหรือการสูญเสียในเรื่องของค่าใช้จ่ายออกไปเหมือนกัน ฉะนั้นมันมีเรื่องของการเงินเข้ามา มันก็มีเรื่องของรายจ่ายออกไปนะคะ การเงินมาจากไหนมาจากธุรกิจที่เขาทำหรือการงานที่ทำก็มีโอกาสเลื่อนในเรื่องของเงินเดือนหรือเงินพิเศษเกิดขึ้นนะคะ แต่ก็จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น ซึ่งอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า เพื่อนหรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องของญาติพี่น้อง ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง ยานพาหนะนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวดด้วย ฉะนั้นก็ต้องควบคุมเรื่องของการเงินนะคะ ให้มากๆด้วยนะคะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการลงทุนนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน แล้วมันสร้างในเรื่องของความสำเร็จให้ในอนาคตด้วยนะคะ บทสรุปในเรื่องของการเงินก็ค่อนข้างดีแหละนะคะ แต่ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะคะ ถ้าจะบอกว่ามีเรื่องรายได้เข้ามานะคะ ไม่มีเรื่องของค่าใช้จ่ายเลยมันก็เป็นไปไม่ได้นะ แต่เพียงแต่หนึ่งเหรียญนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่สองนะคะ ก็จะเป็นการบ่งบอกว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้รายได้ของคุณมันจะมีมากกว่ารายจ่ายนั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็น่าที่จะมีเป็นข่าวดีแหละนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เมื่อไพ่ The Tower ปรากฏขึ้นคนที่มีคนรักแล้วหรือสามีภรรยาต้องควบคุมนะ ในเรื่องของอารมณ์นะคะ มันจะมีเรื่องของปัญหาหรือเรื่องของการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้น มีโอกาสเลิกลากันสูงนะคะ หรือได้แยกทางกันอย่างกระทันหัน ฉะนั้นจะต้องให้รายรับอย่างเท่าเทียม แล้วก็ต้องหาเวลาให้กัน พูดคุยกันให้เยอะๆด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวดก็ได้ หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ชิด ซึ่งในตำแหน่งไพ่ The Tower นะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนใกล้ชิดนะ หรือญาติพี่น้องนะคะ รวมถึงคนรักด้วยนะคะ หรือคนในครอบครัว ซึ่งก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ อ่า ปัญหาสุขภาพ หรือเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้น หรือเรื่องของอาการผ่าตัดด่วน ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังรอบคอบให้เยอะๆเรื่องของการขับขี่ยานพาหนะก็อย่าประมาทนะคะ สุขภาพนะคะ ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ในเรื่องของระบบภายในสตรีนะ แล้วก็มีเรื่องของ อ่า ทรวงอกนะคะ ต่อมน้ำเหลืองนะคะ แล้วก็มีแก๊สในกระเพาะสูง มีอาการปวดกระดูกข้อมือนะคะ ก็ปวดกระดูกเข่าด้วย ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะคะ ให้มากๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวดนะคะ ถ้าเรามองไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินของเขาแล้วเห็นไหมคะ ปรากฏไพ่จักรพรรดินี คือการเงินค่อนข้างดีมีความมั่นคงนะ ธุรกิจการงานนะคะ ก็ส่งผลในเรื่องของการเงินที่ดีมากๆนะคะ ตำแหน่งนี้นะคะ เป็นไพ่จักรพรรดินีก็มีผู้ใหญ่ผู้หญิงนะคะ เข้ามาให้การสนับสนุนหรือเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วยนะ ฉะนั้นก็ถือว่าการเงินค่อนข้างที่จะดีแหละนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการเงินจะดีแค่ไหนก็ต้องควบคุมค่าใช้จ่ายนะ เพราะว่ามันปรากฏห้าดาบมันก็มีโอกาสที่จะมีค่าใช้จ่ายซึ่งอาจจะเกิดขึ้นเช่นกันนะคะ แต่ในเดือนนี้ก็ข่าวการเงินก็น่าที่จะดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ ปรากฏไพ่สองถ้วยเห็นไหมคะ ปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายออกไปนะคะ จะมีเรื่องของการพูดคุยกันหรือการปรับความเข้าใจกัน แล้วมีเรื่องของการประสานงานที่เอื้อประโยชน์ให้แก่กันมาก มีโอกาสที่จะทำธุรกิจกับคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัว หรือได้คู่คิดที่ดีทางการค้านะคะ หรือการทำธุรกิจ แล้วสร้างในเรื่องของความสำเร็จนะคะ หรือสร้างโชคนะ เกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ ให้กับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวดนะ ส่วนในเรื่องของความรักเห็นไหมคะ ปรากฏไพ่ The Devil มันคือปัญหาอยู่แล้วนะคะ The Devil เป็นไพ่ราหูนะคะ เป็นไพ่ปีศาจนะคะ เป็นไพ่ที่ ไม่ใช่ในเรื่องของความรักแท้นะคะ เป็นเรื่องของความรักที่แลกเปลี่ยนในเรื่องของผลประโยชน์หรือความต้องการนะคะ หรือความสัมพันธ์เพียงชั่วข้ามคืน ฉะนั้นในเรื่องของคนโสดนะคะ จะต้องระมัดระวังให้มากๆ ต้องตรวจสอบว่าคนที่เราเข้าไปพัวพันน่ะนะคะ มีเรื่องของคนมีครอบครัวหรือยัง หรือมีคนรักหรือยังเลยนะคะ ไม่งั้นอาจจะเข้าไปพัวพันเป็นมือที่สามได้นะคะ ความสัมพันธ์รักนะคะ ก็ต้องค่อยๆพัฒนาอย่าใจร้อนละกันนะคะ เพราะไพ่ The Devil คือคนที่กำลังหมกมุ่นในเรื่องของความรักนะคะ หรือมีเรื่องของอ่าปัญหาความรักเกิดขึ้นด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักแล้วหรือสามีภรรยานะคะ เมื่อ The Devil ปรากฏขึ้นแล้วยังเป็นไพ่ The Tower ในตำแหน่งที่สี่อีก ก็จะมีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ เกิดขึ้นนะคะ หรือมีเรื่องของมือที่สามเกิดขึ้นในเรื่องของความรัก มีเรื่องของการนอกใจ การมีชู้ มีความระแวงสงสัย มีเรื่องของอารมณ์หรือว่าโทสะนะคะ ซึ่งอาจจะถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันเลยนะ ฉะนั้นจะต้องปรับในเรื่องของความคิดแหละนะคะ ให้มากๆ The Devil ยังเป็นไพ่แห่งเวรกรรมเก่าด้วย ฉะนั้นเมื่อเป็นไพ่บทสรุปของความรักแหละนะคะ มันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ความรักไม่ใช่ความรักที่หวาน เป็นความรักที่มีรสชาติขมนิดนึงนะคะ ในเรื่องของปัญหาความรักก็ต้องปรับนะ แล้วก็พัฒนาในเรื่องความสัมพันธ์ให้ดีแหละนะคะ แล้วก็ต้องใจเย็นๆ อย่าใจร้อนด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ไพ่ The Devil นะคะ ถ้าเรามองเป็นตำแหน่งไพ่ความรักที่ในใดในด้านดีแล้วนะคะ ก็อาจจะพบรักกับคนต่างชาติก็ได้นะคะ หรือมีคนต่างชาติเข้ามาพัวพันในสัมพันธ์รัก แต่ก็ไม่ใช่ความสัมพันธ์รัก ความสัมพันธ์รักที่ยั่งยืนนะ พอมองไพ่ The Devil แล้วมันเป็นความสัมพันธ์รักที่ ไม่ได้ให้ความสุขนะคะ เป็นความสัมพันธ์ เป็นความสัมพันธ์รักที่หวานอมขมกลืนนะคะ หรือความรักที่มันมีเรื่องของความระแวงสงสัยกันตลอด ฉะนั้นในเรื่องของความรักมันก็ไม่ค่อยมีความสุขอยู่แล้วแหละนะ ฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะคะ คนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวดนะคะ ถ้าเรามองในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีเรื่องของโอกาสหรือมีความข่าวดีนะ งานจะส่งผลดีนะคะ หรือมีความมั่นคงนะคะ ก็มีญาติผู้ใหญ่นะคะ เข้ามาเกี่ยวพันด้วยเกี่ยวกับธุรกิจการงาน อาจจะมีความเครียดนะคะ เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าขอให้อดทนทำไปเรื่อยๆนะคะ มันจะมีเรื่องของความมั่นคงนะคะ ซึ่งเกิดกับงานอะหรือธุรกิจที่คุณทำแน่นอนนะ ส่วนเรื่องของการเงินแหละนะคะ หรือรายได้นะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวดนะคะ ก็อย่างที่บอกแหละนะ เขาก็มีเรื่องของรายได้หรือมีเรื่องของการเงินนะคะ กลับเข้ามากับธุรกิจที่เขาทำนะคะ แต่ก็จะมีเรื่องของรายจ่ายที่ออกไปเหมือนกัน ก็อย่างที่บอกว่า อาจจะมีเรื่องของรายจ่ายที่เกี่ยวขึ้นเกิดขึ้นกับสุขภาพนะคะ หรือเกิดขึ้นเกี่ยวกับญาติก็ได้ หรือคนใกล้ชิดนะคะ หรือมีเรื่องของการซื้อรถนะคะ หรือมีเรื่องของการลงทุนอย่างกระทันหัน ฉะนั้นเรื่องของการเงินก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายไปในแนวโน้มที่ว่าการจ่ายออกไปเพื่อเป็นผลดีในอนาคตอย่างเงี้ยแหละนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการเงินนะคะ ก็ถือว่าในเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ดีนะคะสำหรับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวดนะ ก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะคะ เพราะว่าเรื่องของการเงินน่ะมันก็ต้องมีทั้งรายได้รายจ่ายแล้วนะคะ เพราะว่าเขามีเรื่องของการเดินทางนะคะ เกิดขึ้นในเดือนมีนาคมนี้ด้วย ฉะนั้นการเงินมันก็อาจจะหมดไปในเรื่องของการเดินทางด้วยนะ หรือการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับเขาในช่วงเดือนมีนาคมนี้ แต่ว่านะคะ มองยังไงเรื่องของการเงินก็จะมีคนเข้ามาช่วยหรือมีคนเข้ามาสนับสนุนแหละนะคะ ฉะนั้นเรื่องของการเงินนะคะ รายได้ก็มีมากกว่ารายจ่ายแน่นอนนะ ส่วนเรื่องของการเดินทางที่จะเกิดขึ้นแหละนะคะ ก็จะเป็นการเดินทางที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วจะสร้างในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ ให้กับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวด คนนักษัตริย์ปีชวดที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ จะมีเรื่องของการเดินทางหรือการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดขึ้นหรือการโยกย้ายที่ทำงาน โยกย้ายที่อยู่อาศัยเลยนะนะคะ รวมถึงอาจจะมีคนมาจากทางไกลนะคะ มาเยือนด้วย ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ก็จะให้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของงานแน่นอนนะคะ ปีชวดวันจันทร์นะคะ เป็นช่วงเวลาที่จะต้องปรับตัวนะคะ ให้เข้ากับสถานการณ์นะคะ แล้วก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของงานสร้างความกระตือรือร้นให้มากๆ จะเป็นเดือนที่คุณอาจจะมีเรื่องของซิกเซนส์นะ หรือมีลางสังหรณ์นะคะ ค่อนข้างมากนะคะ ฉะนั้นในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ก็ต้องปรับตัวนะคะ ให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ต้องรู้จักเรียนรู้นะคะ สิ่งแวดล้อมรอบตัวด้วยนะ ก็จะสร้างในเรื่องของข่าวดีนะคะ ให้กับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวดวันจันทร์ ปีนักษัตริย์ปีชวดวันอังคารนะคะ จะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะ หรือมีโอกาสไปรวมญาติ หรือได้พบเพื่อนเก่านะคะ หรือได้พบคนรักเก่านะคะ ซึ่งอาจจะกลับมาในช่วงเดือนมีนาคมนี้ ก็จะเข้ามานะคะ หรือมีเรื่องของการรวมตัวกันนะคะ กับเพื่อนเก่าๆนี่แหละ ก็จะกลับมาพูดคุยกันนะคะ ทำให้มีเรื่องของความคิดแหละนะคะ หรือมีเรื่องของแรงบันดาลใจนะเกี่ยวกับเรื่องของงานเกิดขึ้นด้วยนะคะ คนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวดวันพุธนะคะ ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์เลยนะ เพราะว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ก็อาจจะมีปัญหากับผู้ร่วมงานนะคะ หรือมีปัญหากับผู้ใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่ทำงานหรือผู้ใหญ่ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้อง ซึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่เลยนะคะ จะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือมีความบาดหมางกันนะคะ จะต้องใช้ความประนีประนอมนะคะ แล้วก็ลดทิฐิลงให้เยอะๆ ไม่งั้นคุณจะเสียเสียโอกาสที่ดีๆไปนะ และจะทำให้เรื่องของการงานก็จะมีเรื่องของอุปสรรคทำให้งานไม่ก้าวหน้านะคะ เพราะว่าไปมีปัญหากับคนที่อยู่เหนือกว่านะคะ หรือไปมีปัญหาคนที่มีอำนาจมากกว่า จะทำให้ตัวเองไม่มีความเจริญรุ่งเรือง ฉะนั้นจะต้องลดทิฐิลง ลดในเรื่องของอีโก้ลง ใช้ความประนีประนอม แล้วก็ต้องรู้จักเข้าหาผู้ใหญ่ให้มากๆด้วยนะคะ ปีชวดวันพฤหัสบดีนะคะ ก็จะมีเรื่องของข่าวดีการเงินการลงทุน มีผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนทำให้ธุรกิจการงานนะคะ มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะคะ ปีชวดนะคะที่เกิดวันศุกร์นะคะ ธุรกิจการงานต้องเพิ่มในเรื่องของความขยันนะคะ ต้องเอาจริงเอาจังนะคะ แล้วก็ต้องมีความอดทนให้มากๆ ขยันให้เยอะๆ เกี่ยวกับเรื่องของงานนะ ก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นในอนาคตแน่นอนนะคะ หรือความคิดนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองน่ะ หรือมีเรื่องของความคิดที่อยากจะซื้อในเรื่องของยานพาหนะนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาช่วยนะคะ ทำให้เรามีเรื่องของโอกาสที่ดีนะคะ ซึ่งจะเกิดขึ้นด้วย ปีชวดวันอาปีชวดวันเสาร์แหละนะคะ ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของงานที่เขาทำมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ งานก็จะสำเร็จนะ แล้วก็จะมีเรื่องของชื่อเสียงเกิดขึ้นด้วยนะคะ ฉะนั้นนะคะ คนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวดนะคะ ถ้าเรามองแล้วในเรื่องของงานเขาค่อนข้างดีนะ ในเดือนมีนาคมนี้ มีโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะ หรือมีเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจที่อาจจะเกิดขึ้นหรือมีคนเข้ามานะคะ ยื่นโอกาสให้ด้วยอย่างกระทันหันนะคะ ทำให้เรื่องของงานก็ค่อนข้างดีนะคะ แต่ก็ต้อง อาจต้องคิดไว้เสมอนะคะ ว่าทุกอย่างมันต้องมีคู่แข่งนะ แล้วก็ทุกอย่างมันจะต้องมีเรื่องของการตรวจสอบหรือความรอบคอบในเรื่องของเอกสารทุกอย่างนะคะ แล้วก็ต้องลดในเรื่องของอารมณ์ลงด้วยนะคะ จะทำให้เรื่องธุรกิจการงานยิ่งจะมีข่าวดีเกิดขึ้นด้วย เรื่องของการเงินนะคะ ก็จะมีข่าวดีหรือมีคนเข้ามานะคะ ให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือทำให้การเงินค่อนข้างที่จะปัญหาน้อยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดก็อาจจะพบรัก แต่ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องความสัมพันธ์ด้วยอย่าใจร้อนนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็ความรักของเขาเป็นลักษณะของคู่ศัตรูนะคะ หรือคู่ชู้คู่ระแวง ฉะนั้นในเรื่องของความรักมันก็จะระแวงสงสัยกันตลอดนะคะ หรือมีปัญหากันตลอดนะ ฉะนั้นต้องให้ได้รับอย่างเท่าเทียมนะคะ แล้วก็จะต้องรู้จักหาเวลาให้กันมากๆด้วยในเรื่องของความรักนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวดนะคะ คิดว่าเดือนมีนาคมนี้ก็เป็นอีกเดือนหนึ่งนะคะ ซึ่งคุณจะมีเรื่องของข่าวดีหรือโอกาสดีๆเข้ามานะ แล้วสร้างในเรื่องของความสำเร็จให้ ฉะนั้นในเรื่องของความสำเร็จนะคะ ขอให้เกิดทุกๆเดือนละกันนะคะ แล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆ เดือนนี้สำเร็จแล้วเดือนหน้านะคะ ก็ เอาในความสำเร็จในเดือนนี้นะคะ ไปขยับขยายในเดือนต่อไปอีกนะ ทำให้การงานก็มีเรื่องของโอกาสนะคะ หรือความมั่นคงมากขึ้นนะ เรื่อยๆขึ้นด้วยแหละนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินแหละนะคะ เมื่อเดือนนี้ดีแล้วแหละนะคะ ซึ่งมีโอกาสอย่างที่พูดไปแล้วนะคะ เดือนหน้าก็ขอให้ควบคุมวางแผนให้ดีๆนะคะ จะได้ทำให้การเงินมันมีเรื่องของการลงทุนที่มากเพิ่มขึ้นด้วย การเงินก็จะเพิ่มพูนขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวด ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ไม่มีใครที่ไม่มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะต่างคนก็มาจากต่างสถานที่นะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความรักก็ต้องปรับนะคะ กันให้มากๆ แต่ถ้าถึงจุดจุดหนึ่งแล้วนะคะ ในเรื่องของความรักอยู่แล้วมีความทุกข์มากกว่าความสุข มันก็จำเป็นที่เราจะต้องถึงเวลาที่จะต้องปรับเปลี่ยนแล้วนะคะ แล้วก็ต้องปล่อยนะคะ ให้ในเรื่องของอ่าความรักนั้นนะคะ คือปล่อยมือนะคะ ออกไปเพื่อที่จะไขว่คว้าในเรื่องของความรักใหม่ๆนะคะ หรือความรักที่มันสร้างในเรื่องของความสุขนะคะ ที่มากกว่าเก่าให้กับตัวเองด้วย ฉะนั้นอย่า มัวแต่ให้โอกาสคนอื่นนะคะ ต้องรู้จักให้โอกาสตัวเองด้วยนะคะ ในเรื่องของการได้พบความรักที่ดีๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้มีเวลาก็อย่าลืมไปสร้างบุญสร้างกุศล หรือไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคทานนะคะ หรือการบริจาคสิ่งของที่เป็นคู่นะคะ จะทำให้ในเรื่องของความรักมีความราบรื่นมากขึ้นด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมไปบริจาคน้ำมันตะเกียงนะคะ บริจาคในเรื่องของหลอดไฟนะคะ หรือ บริจาคในเรื่องของหนังสือธรรมะก็ได้เลยนะคะ จะทำให้ชีวิตของคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวดนะคะ มีเรื่องของโอกาสที่ดีๆนะคะ เกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นวันนี้ก็จะขอจบการดูไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ สำหรับคนที่เกิดปีนักษัตริย์ปีชวด ประจำเดือนมีนาคมนะคะ เพียงเท่านี้ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กันด้วย ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วกดติดตามให้กันด้วยนะคะ เราจะได้มาคอยพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของดวงนะคะ หรือคอยให้กำลังใจกันอย่างนี้เสมอไปนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ